สวัสดีครับวิดีโอข้อนี้มีคนที่เขาถามต่อเนื่องจากวิดีโอก่อนหน้านี้ที่เราเคยทำเรื่องเกี่ยวกับการกรองหุ้นอย่างรวดเร็วนะครับเขาอยากรู้ว่าสมมติว่าถ้าเรากรองหุ้นอย่างรวดเร็วเสร็จแล้วเราดูแล้วมันมีบริษัทที่ดูน่าสนใจคำถามก็คือสมมุติว่าถ้าเรารู้สึกว่าบริษัทน่าสนใจแล้วเนี่ยเราจะต้องดูอะไรต่อเอาจริงๆคือมันก็ไม่ได้มีเกณฑ์ตายตัวหรือว่ามี checklist มาบอกว่า1 2 3 4 5ต้องรู้อะไรบ้างแบบนั้นนะครับจริงๆเราก็ต้องรู้มันทุกอย่างแหละถ้าเป็นไปได้ก็คือเราก็อยากรู้ให้ได้เยอะที่สุดอยากเห็นภาพให้ได้เยอะที่สุดว่าบริษัทเนี้ยเขาทำอะไรกันแน่เขาทำแล้วเป็นยังไงเพื่อให้เราจะได้พอที่จะเดาได้ว่าอนาคตมันน่าจะเป็นยังไงต่อไปแต่ทีนี้โอเคผมก็เข้าใจนะเวลาที่ตอบลักษณะแบบนี้บอกว่าหาให้ได้เยอะที่สุดแหละถ้าเกิดว่าเป็นคนที่เพิ่งเข้ามาตลาดลงทุนหรือมือใหม่เนี่ยเขาก็คงจะงงอยู่ไหมว่าเฮ้ยมันกว้างเกินไปหรือเปล่าไอ้หาทุกอย่างนะครับและดังนั้นในวิดีโอข้อนี้เดี๋ยวสิ่งที่เราจะทำก็คือผมก็จะไล่ให้ฟังแล้วกันคร่าวๆว่าสิ่งที่เราควรจะต้องหาข้อมูลแล้วควรจะต้องรู้เนี่ยมันคืออะไรบ้างหมวดใหญ่ๆหมวดแรกที่เราอยากจะรู้เนี่ยก็คือเราอยากจะทำความเข้าใจเกี่ยวกับบริษัทก่อนเช่นสรุปบริษัททำอะไรขายอะไรกันแน่นะถ้าเกิดว่าเราบอกว่าขายอาหารเฉยๆอย่างนี้ไม่ได้นะครับเพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าขายอาหารนี่มันคืออะไรอาจจะเป็นเถ้าแก่น้อยก็ได้ถูกไหมนี่ก็เรียกขายอาหารกัน MK ก็เรียกขายอาหารหรือ CPF ก็เรียกขายอาหารอย่างเงี้ยไม่เอา เราต้องละเอียดกว่านั้นนะครับว่าสรุปขายอะไรกันแน่อย่างชัดเจน อย่าง MK อย่างเงี้ยถ้าเกิดเราไปดูเราก็จะพบว่าอ๋อนอกเหนือจาก MK แล้วก็ยังมียาโยอินะมีแบรนด์2อันนี้ที่เป็นอันหลักยังมียี่ห้ออื่นๆปลีกย่อยแต่ว่าไม่เป็นสาระสำคัญสาระสำคัญคือ MK อันดับหนึ่งรองลงมาเป็นยาโยอิอย่างเงี้ยแล้วบริษัทขายของให้ใครลูกค้าเป็นใครเนี่ยเป็นบุคคลธรรมดาหรือเปล่าเป็นแบบครอบครัวไหมแบบมีลูกหรือว่าเป็นแบบผู้สูงอายุหรือว่าขายให้กับบริษัทถ้าเป็นบริษัทก็อ้าวแล้วเป็นบริษัทแบบไหนล่ะเป็นโรงงานเหรอหรือว่าเป็นแบบโรงแรมไหมเป็นธุรกิจแบบประเภทไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าหรือว่าขายให้กับรัฐบาลไหมแล้วขายแบบไหนยังไงขายแบบส่งเซลล์วิ่งไปขายตามบ้านไหมหรือส่งเซลล์ไป approach ลูกค้าโดยตรงหรือเปล่าหรือเป็นลักษณะแบบมีหน้าร้านหรือเป็นลักษณะแบบออนไลน์หรือเป็นลักษณะแบบมีคนมาซื้อแฟรนไชส์ไปทำแล้วรูปแบบของรายได้เป็นไงเป็นลักษณะแบบขายของเป็นชิ้นไหมขายของเป็นโปรเจกต์ไหมหรือว่าเป็นลักษณะแบบเป็นรายได้คงที่ fix เอาไว้อย่างเช่นพวกค่าเช่าอย่างนั้นไหมถ้าเป็นค่าเช่าอ่ะงั้นสัญญาเช่ามันเช่ากันไว้กี่ปีแบบปีต่อปีอย่างนั้นไหมหรือว่ามันเป็นเช่าระยะยาว5ปี10ปีแล้วมันมีระบุไหมครับว่าแบบค่าเช่าเนี่ยมันจะต้องปรับขึ้นปีละเท่าไหร่มันเป็นค่าเช่าคงที่ไหมหรือว่ามันเป็นค่าเช่าลักษณะที่บางส่วนคงที่นะบางส่วนตามผลประกอบการของผู้เช่านะหรืออะไรแล้วสิ่งที่ขายเนี่ยมันมีความโดดเด่นอะไรยังไงมีความแตกต่างจากคู่แข่งไหมแล้วทำไมคนถึงจะต้องอยากซื้อสินค้าของเจ้าเจ้านี้ล่ะช่วงที่ผ่านมาสินค้าได้รับความนิยมมากขึ้นไหมแล้วถ้าสมมุติว่าเราบอกว่าสินค้ามันไม่มีความแตกต่างกันอย่างนั้นความได้เปรียบของบริษัทเนี่ยมันมาจากอย่างอื่นหรือเปล่าอย่างเช่นมีต้นทุนที่ถูกกว่าไหมหรือว่าอะไร ช่วงหลายปีที่ผ่านมาผลประกอบการเป็นยังไงบ้างยอดขายเป็นยังไงเติบโตไหมกำไรเป็นยังไงเติบโตเป็นในทิศทางเดียวกันไหมถ้าเกิดเติบโตแล้วมันเติบโตจากอะไรอ่ะมันเติบโตจากการที่แบบขายสินค้าได้เพิ่มขึ้นหรือเปล่าหรือว่ามันมาจากการที่ขึ้นราคาเป็นหลักหรือมันมาจากการที่แบบขยายสาขาหรือมันมาจากการควบรวมกิจการหรือมันมาจากอะไรนะแล้วเก็บเงินสดได้ไหมถ้ามีกำไรมีหนี้สินเยอะไหมหนี้สินถ้าเยอะเยอะจากอะไรเอ่ยเยอะจากการที่มันมีเจ้าหนี้การค้าเยอะหรอหรือว่ามันเยอะเพราะว่ามันเป็นเงินกู้ยืมธนาคารซะเยอะหรือว่ามันเป็นอะไรนะแล้วเราก็อ่านดูพวกอัตราส่วนทางการเงินต่างๆ Margin เป็นยังไง ROE ROA เป็นยังไงถูกไหมพวกนี้ก็ทั่วไปอยู่แล้วทีมผู้บริหารเป็นใครอยู่มานานหรือยังที่ผ่านมามีโปรเจกต์ทำอะไรยังไงบ้างปัจจุบันบริษัทมีแผนที่จะทำอะไรต่อไปในอนาคตพวกนี้ เราก็พยายามรู้ให้หมดแหละ และนอกเหนือจากความเข้าใจในตัวบริษัทแล้วเนี่ยเราก็อยากที่จะทำความเข้าใจเกี่ยวกับอุตสาหกรรมที่บริษัทแข่งอยู่สภาพแวดล้อมว่ามันเกิดอะไรขึ้นอยู่รอบๆเขานะอย่างเช่นนะเราอยากจะรู้ว่าบริษัทเนี่ย มีการแข่งขันสูงขนาดไหนคือมันอยู่ในธุรกิจที่แบบมีผู้เล่นใหญ่ๆอยู่ไม่กี่เจ้าอย่างนั้นไหมแล้วบริษัทเป็นหนึ่งในนั้นหรือเปล่าหรือว่าแบบเป็นบริษัทเป็นรายย่อยเมื่อแข่งกันกับผู้เล่นใหญ่ๆหลายคนหรือว่าเป็นแบบธุรกิจที่มีแต่รายเล็กๆรายใหญ่ๆจริงๆไม่ค่อยมีหรือว่าเป็นลักษณะแบบไหนแล้วถ้าเกิดแข่งกันเนี่ยมันแข่งกันด้วยอะไรเป็นหลักคือมันแข่งกันด้วยราคาไหมหรือว่ามันแข่งกันด้วยว่าแบบการตลาดใครแบรนด์สตรองกว่ากันไหมหรือว่าจริงๆมันแข่งกันด้วยว่าสินค้ามันไม่เหมือนกันนะเทคโนโลยีมันมีความแตกต่างกันหรือว่าอะไรถ้าเป็นไปได้เราหาตัวเลขส่วนแบ่งการตลาดได้ไหมว่าบริษัทเนี่ยมีส่วนแบ่งการตลาดเป็นเท่าไหร่แล้วเมื่อปีที่แล้วเป็นเท่าไหร่เราดูว่ามันเติบโตมากขึ้นมันแบบส่วนแบ่งการตลาดเยอะขึ้นหรือเปล่านะแล้วเราอยากรู้ว่าอัตราการเติบโตของบริษัทเนี่ยยอดขายเมื่อเทียบกับอุตสาหกรรมหรือเมื่อเทียบกับคู่แข่งเนี่ยเป็นยังไงบ้าง Margin เป็นยังไงอัตราส่วน Net Profit Margin อย่างเงี้ยสมมติถ้าบริษัท 10% คนอื่น 15 เราก็ต้องสงสัยแล้วเอ๊ะถ้ามันขายสินค้าคล้ายๆกันทำไมคนอื่นทำได้15ล่ะแล้วภาพรวมของอุตสาหกรรมนี้ธุรกิจนี้ที่ผ่านมามันเป็นไงบ้างมันเป็นอุตสาหกรรมที่อยู่ในเทรนด์ขาขึ้นเติบโตอยู่หรือเปล่าหรือมันเป็นอุตสาหกรรมที่นิ่งๆคงที่แล้วมันเป็นอุตสาหกรรมที่แบบถูกกำกับดูแลโดยรัฐบาลไหมมีพวกต้องมีใบอนุญาตทำอะไรพวกอย่างนั้นหรือเปล่ามันเป็นธุรกิจที่ขึ้นลงตามสภาพเศรษฐกิจไหมหรือว่ามันเป็นธุรกิจที่แบบค่อนข้างคงที่เป็นสินค้าจำเป็นที่เศรษฐกิจจะดีไม่ดีมันก็ขายได้อยู่ค่อนข้างนิ่งๆประมาณนี้แหละหรือมันเป็นลักษณะของธุรกิจที่ต้องแบบอ้างอิงตามอุตสาหกรรมอื่นหรือเปล่าอย่างเช่นมันเป็นเครื่องจักรการเกษตรไหมที่บางทีจะขายได้ดีหรือไม่ดีเนี่ยมันขึ้นอยู่กับภาคการเกษตรมันบูมหรือไม่บูมอย่างนี้หรือเปล่าแล้วอนาคตของธุรกิจนี้อุตสาหกรรมนี้น่าจะเป็นยังไงต่อตลาดมันน่าจะเติบโตต่อไปไหมหรือว่าตลาดมันน่าจะหดตัวลงนะมันก็อะไรประมาณนี้แหละสุดท้ายเมื่อเราหาข้อมูลทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราทำดีที่สุดแล้วโอเคข้อมูลบางอย่างเราอาจจะหาได้ข้อมูลบางอย่างเราอาจจะหาแล้วหาไม่เจอหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแต่เมื่อเราได้ทำดีที่สุดแล้วเนี่ยเราก็มาประมวลผลโอเคป่ะเรามาประกอบภาพรวมกันว่าโอเคท้ายที่สุดเนี่ยบริษัทเนี้ยที่เราบอกว่าเรามีความสนใจเนี่ย มันยังน่าสนใจอยู่ไหมคือเรายังมีความเชื่ออยู่ไหมว่ามันจะยังทำได้ดีต่อไปในอนาคตมันจะทำได้ดีขึ้นในลักษณะที่ดีขึ้นแบบคงที่ไปเรื่อยๆประมาณนี้ไหมหรือว่ามันจะทำได้ดีขึ้นแบบเร็วขึ้นไปอีกเพราะว่าบริษัทกำลังลงทุนเพิ่มเติมมี product ใหม่ดูแล้วน่าจะฮิตหรือเปล่าหรือว่ามันแบบอาจจะโตช้าลงนะเพราะเริ่มมีคู่แข่งเพิ่มเข้ามาละจุดเด่นเริ่มหายไปแล้วนะเราก็จะมีภาพในใจว่าอนาคตมันน่าจะเป็นประมาณไหนใช่ไหมทีนี้เราก็ต้องคิดเผื่อด้วยนะครับว่าอนาคตมันเป็นสิ่งไม่แน่นอนถูกปะดังนั้นเนี่ยเราต้องเผื่อไว้ด้วยว่ามันอาจจะไม่เป็นอย่างที่คาดก็ได้ถ้ามันจะไม่เป็นอย่างที่คาดเนี่ยมันน่าจะมีปัจจัยเสี่ยงอะไรบ้างมันน่าจะมีประเด็นอะไรที่อาจจะเกิดขึ้นที่ทำให้ภาพที่เราเห็นเกี่ยวกับบริษัทเนี่ยที่เรามองว่าอนาคตมันน่าจะเป็นอย่างงู้นอย่างนี้เนี่ยมันอาจจะผิดคาดไปได้บ้างหรือแย่ลงกว่าเดิมเนี่ยมีเหตุผลอะไรได้บ้างแล้วก็ถามตัวเองเลยว่าด้วยราคาตอนนี้ผลตอบแทนที่คาดหวังที่น่าจะได้มันคุ้มค่ากับความเสี่ยงที่เราจะไปถือหุ้นหุ้นนี้หรือเปล่าถ้าคุ้มแล้วก็ซื้อเลยถูกไหมถ้าไม่คุ้มแล้วถ้างั้นราคามันต้องเท่าไหร่มันถึงจะคุ้มหรืออาจจะบอกไม่เอาละหุ้นนี้เสี่ยงเกินไปยังไงก็ไม่ซื้อแน่นอนนะก็ตัดมันออกไปนะครับไม่มีปัญหาตัดสินใจให้เรียบร้อยจะได้รู้ว่าต้องทำอะไรต่อก็เท่านั้นเองเสร็จเรียบร้อยแล้วครับไอเดียของสิ่งที่เราต้องไปหาข้อมูลคร่าวๆก็ประมาณนี้แหละแต่ไม่ได้หมายความว่าจำกัดอยู่แค่นี้นะครับคือถ้าเกิดคุณรู้สึกว่ามันมีเรื่องอื่นนอกเหนือจากนี้ที่มันสำคัญต่อการตัดสินใจของคุณอย่างเช่นคุณอาจจะอยากรู้ว่าบริษัทเนี่ย free float เป็นกี่เปอร์เซ็นต์หรือบริษัทนี้แบบ insider ผู้บริหารซื้อหรือขายมากกว่ากันมันเป็นเรื่องที่สำคัญต่อการตัดสินใจของคุณคุณก็ไปดูโอเคนะแล้วสำหรับคนที่นึกไม่ออกว่าจะเริ่มต้นหาข้อมูลแบบนี้ได้จากที่ไหนผมแนะนำนะครับเริ่มต้นจากการอ่านรายงานประจำปีก่อนซึ่งก็คือรายงาน 56-2 หรือคุณอยากจะอ่าน 56-1 ก็ได้โอเคนะไม่มีปัญหาอ่านไปเถอะเพราะว่ามันก็จะทำให้คุณเริ่มเห็นภาพเกี่ยวกับตัวบริษัทมากขึ้นอ่านพวกตัวงบการเงินตัวเต็มด้วยนะมันก็จะช่วยให้คุณมีข้อมูลพื้นฐานแล้วก็ข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับบริษัทที่เผื่อจะไปต่อยอดหรือจะไปหาข้อมูลเพิ่มเติมต่ออีกทีหนึ่งวิดีโอนี้จบลงเพียงเท่านี้ถ้ารู้สึกว่าเนื้อหามันเกิดประโยชน์สำหรับคุณก็ฝากกดไลค์แล้วก็แบ่งปันแชร์มันต่อไปด้วยให้มันไปเกิดประโยชน์กับคนอื่นนะครับนอกเหนือจากนั้นถ้าเกิดต้องการที่จะดูวิดีโอย้อนหลังของเราหรือติดตามวิดีโอใหม่ๆของเราก็ทำได้บน Facebook กับ YouTube Smart Stock Investment แล้วสำหรับคนที่ตั้งใจจะลงทุนด้วยตัวเองจริงจังและกำลังศึกษาหาความรู้อยู่ผมขออนุญาตโปรโมทนิดนึงตอนนี้เรามีหลักสูตรที่เราสร้างขึ้นมาเพื่อสร้างให้คนที่เรียนเนี่ยลงทุนชนะตลาดโดยใช้วิธีแบบเดียวกับที่เราทำคุณจะได้ไม่ต้องเสี่ยงเสียเงินเสียเวลางมหาวิธีการลองผิดลองถูกด้วยตัวเองแล้วเรามีให้ทดลองเรียนฟรีด้วยรายละเอียดเนี่ยจะอยู่บนเว็บซึ่งเราทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างแล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีครับ